ได้เวลาออกหาเงินแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ มื้อนี้เฮากะออกไปทำงานนะคะ หลังจากที่จอดยาวมานาน หลังจากที่ไปแล่นอยู่นำฟ้าบันดาลกะตั้งแต่หยุดงานอยู่ฟ้าบันดาลเบิดแล้ว เฮากะเอารถมาจอดนะคะ แล้วก็บ่ได้แล่นงานอีกเลย วันนี้นอพานิพารายงานมาว่ามีงานนะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะทุกคน เฮ็ดได้เบิดว่าแต่เอิ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนขับยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ หายากเด้เนาะพี่น้อง คนขับที่แบบว่ารักรถเราเหมือนรถตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อเถ้าแก่ ขับรถสุภาพเรียบร้อย เข้างานตรงเวลา ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสาย อยู่นำวุ้นก็สบายเด้พี่น้อง บ่ได้เว้าลำลีลำไรเด้ เอาจริงๆ นะคะ ไม่พูดบ่อย บอกกันแค่ครั้งสองครั้ง แต่บางครั้งคนที่เป็นเถ้าแก่ ลูกน้องดีไม่ดี เขาพิจารณาด้วยตัวของเขาเอง เฮาบ่ต้องเว้าหลาย โบนัสมีให้ เบี้ยขยันมีให้ เบี้ยล่วงเวลามีให้ เบี้ยรักษาความสะอาดรถมีให้ มีให้ทุกอย่าง แต่ทำไมอยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ด่าก็ไม่เคยด่า ถามว่าสอนไหม บ่นไหม ถ้าทำไม่ถูก ถ้าทำอะไรไม่ควร มันเป็นเรื่องปกติที่เถ้าแก่ต้องสอนลูกน้อง แม่นบ่พี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดที่คนบอกคนสอนบ่ได้ แต่ขับรถเจ้าของมารับจ้างคนอื่นบ่ได้ บ่ว่าแต่ผู้ใด เป็นลูกน้องคนไม่ได้นะคะ ถ้าคุณภาพสมบัติที่วุ้นพูดมาคุณไม่มี ไอ้นี่ไม่ได้หมายถึงใคร หมายถึงว่าลูกน้องทั่วไป ถ้าคิดอยากจะมาขับรถดำ มาเป็นลูกน้องคน ก็คือเจ้าต้องใจกว้าง เจ้าต้องรับผิดชอบหลายอย่าง ขับรถเพิ่นก็ต้องเข้าใจ แต่คือจั่งโตวุ้นกับตี๋เล็กเองบอกเลยว่าบ่เคยจู้จี้กับลูกน้อง ให้อิสระทุกอย่าง นอกจากจะพูดก็ต่อเมื่อคุณทำอะไรที่ผิดที่ไม่ควร เราก็แค่เตือน เราแค่สอน แต่ถ้าบอกสอนไม่ได้ ไปอยู่ไหนคุณก็อยู่ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เพราะฉะนั้นหลายคนถามว่ารับคนขับไหม ก็รับนะคะ แต่ว่าก็ขอพิจารณาก่อน เพราะว่าเราเจอมาคนดีก็มีส่วนมาก คนที่เขาเคยขับให้เราก็หลาย แต่ไปเป็นอาชีพของเจ้าของแล้วจั่งซี้นะ ข้าแต่บอกสิขับรถบ่ทันเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าวุ้นต้องขับรถกระบะขนน้ำมันนะคะ ตามตี๋เล็กไป พูดไปก็เหมือนเข้าข้างตัวเองนะพี่น้อง เฮาน่ะเคยเป็นลูกน้องคน เฮาเข้าใจทุกอย่าง เพราะฉะนั้นหาเงินจ้า ตอนนี้ยังคนขับยังไม่พร้อม ไม่เป็นไร เราขับเองนะคะ เราไม่ได้ซีเรียส เพราะรถเราไม่มีงวดเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง จวดนำก้นเพิ่นก่อน ไปพ้อกันหน้างาน ตอนนี้เฮาก็ขับรถถึงเป้าหมายแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่อดินเฮาอยู่ตรงใดนะคะ เพราะว่าสายงานทีมงานบอกว่าบ้านหัวฝายว่าซั่น ตอนนี้ก็ถึงบ้านหัวฝายแล้ว แต่ว่าบ่อดินยังหาบ่เจอ คุณก็ขับรถตามตูดเจ้ายอดขุนทรัพย์มานะคะ ส่วนเจ้ายอดอัศวินอยู่บ้านพ่อยอดนะคะ เราก็จะขับดูไปเรื่อยๆ มองหาแมคโครไป คนขับก็ยังไม่มานะคะ เรามีคนขับสำรองอยู่แล้วหนึ่งคน แต่ว่าน่าจะเที่ยวปีใหม่บ่ทันได้แล้ว นี่ หน้างานที่เราวิ่งก็จะอยู่บ้านหัวฝาย ตำบลหินเหล็กไฟนะคะ อำเภอคูเมือง ถิ่นเก่า ถิ่นเก่า นายหน้าก็จะเป็นป๋าเพ็ง บ้านหัวฝาย ไสละคน ไสละแมคโครบาดนี่ เจอแล้วหน้างาน เขามีกันกี่ขุนพลเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้วิ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม รถพ่อยอด รถหนุ่มอัน รถพี่อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็เจ้ายอดขุนทรัพย์ สี่ขุนพล น่าจะเที่ยวแรก แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังนะคะ โอ้ ไม่ใช่ ห้าขุนพล มีพ่อยอด เสี่ยยุง หนุ่มอัน แล้วก็อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ เป็นคนบ้านเดียวกันกับพี่ต้นนะคะ แล้วก็รถตี๋เล็ก บรรยากาศงานแรกของปี เที่ยวแรกของฤดูกาลนะคะ โอ้ เที่ยวแรกพ่อยอด จวด เที่ยวแรกไปแล้ว โอ้ บ่ออยู่หลังวัด สะดวกสบายเลยพี่น้อง กินข้าววัด บ่อดินอยู่หลังวัดเนี่ย ไม่เหมือนพ่อยอดขับเลยคันนี้อะ มันนิ่มแปลกๆ ใครขับเนาะ สงสัยจะเป็นพี่แต้มบ่ ยังไม่กลับบ่ คันพ่อยอดแล้วสิจวดก็นี่ได ไปแล้วเที่ยวแรก ดินสวยๆ พร้อมบริการ หน่อพันนิพา เที่ยวแรกของเดือน เที่ยวแรกของปี โอ้ย งานแรกของปี เฮงๆ ปังๆ ของทีมงาน ไปไส คือว่าไปพุ่น สิเทใส อ้าว มาอยู่ ว่าขับนิ่มๆ แปลกๆ ว่าแล้ว ไม่ใช่พ่อ คือว่าไป เด้ แม่นบ่น้อ บัดนี้น้อ บ่แม่นสิกลับมื้อใดนี่แน่ <laughs> ติ ว่าสิขับม่วน ว่าสิบ่อยากกลับไปเฮ็ดงานได้บาดนี้ นั่นเห็นบ่ สั่นตัวคนเก่งหลายอย่างโพด ห้าขุนพล คันที่สองเป็นพี่ยูง เสี่ยยูง แล้วก็หนุ่มอัน คันเหลืองชื่อว่าจั่งใดก็วุ้นลืม แปม อ๋อ เสี่ยแปม คันเหลือง ออกมานิ่มๆ สบายๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปไว้ต่อกันคลิปหน้าว่าไปเทที่ไหน หน้างานโหดหรือเปล่า เข้าแบบเบียดๆ รั้วหรือจะติดลมเนาะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ